กลับมาอัปเดตการศึกษาดีๆ กับ EdNews Update กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเนื้อหาการสอบวิชาสามัญในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาอัปเดตให้ฟังกันครับ ทั้งรูปแบบข้อสอบและจำนวนข้อสอบ ซึ่งปีนี้มีการปรับเนื้อหาการสอบในวิชาคณิตศาสตร์หนึ่ง ฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยา และลดวิชาสอบคณิตศาสตร์สอง และวิทยาศาสตร์ทั่วไป มาดูรายละเอียดกันครับ วิชาภาษาไทยจำนวน ห้าสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน รูปแบบข้อสอบเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก หนึ่ง คำตอบวิชาสังคมศึกษาจำนวน ห้าสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน รูปแบบข้อสอบเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก หนึ่ง คำตอบ วิชาภาษาอังกฤษจำนวน แปดสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน รูปแบบข้อสอบเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก หนึ่ง คำตอบ วิชาคณิตศาสตร์หนึ่ง เนื้อหาปรับใหม่จำนวน สามสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน รูปแบบข้อสอบเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก หนึ่ง คำตอบ ยี่สิบห้า ข้อ เจ็ดสิบห้า คะแนน และแบบระบายคำตอบที่เป็นค่าตัวเลข ห้า ข้อ ยี่สิบห้า คะแนนวิชาฟิสิกส์ปรับเนื้อหาใหม่จำนวน สามสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน รูปแบบข้อสอบเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก หนึ่ง คำตอบ ยี่สิบห้า ข้อ เจ็ดสิบห้า คะแนน และแบบระบายคำตอบที่เป็นค่าตัวเลข ห้า ข้อ ยี่สิบห้า คะแนน วิชาเคมี เนื้อหาปรับใหม่จำนวน สี่สิบห้า ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน รูปแบบข้อสอบเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก หนึ่ง คำตอบ สี่สิบ ข้อ แปดสิบ คะแนน และแบบระบายคำตอบที่เป็นค่าตัวเลข ห้า ข้อ ยี่สิบ คะแนนวิชาชีววิทยาปรับเนื้อหาใหม่จำนวน ห้าสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน รูปแบบข้อสอบเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก หนึ่ง คำตอบ ส่วนวิชาที่มีการลดคือ คณิตศาสตร์สอง ใช้คะแนนจากคณิตศาสตร์โอเน็ตแทน วิทยาศาสตร์ทั่วไปใช้คะแนนจากวิทยาศาสตร์โอเน็ตแทน สำหรับเด็กซิ่วที่ต้องการใช้คณิตศาสตร์สอง และวิทยาศาสตร์ทั่วไปสามารถสมัครสอบวิชาสามัญพร้อมวิชาอื่นๆได้เลย ช่วงนี้จะชวนมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ แต่จะรับสมัครเฉพาะน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับโครงการสิงห์แดงสัญจรครั้งที่ สิบสอง เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันชิงถ้วยรางวัลประธานรัฐสภา พร้อมทุนการศึกษา โดยมีรายละเอียดการแข่งขัน สี่ รายการดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันโต้วาที สอง การแข่งขันตอบปัญหา สาม การประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย สี่ การประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ งานนี้จะจัดขึ้นวันที่ ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ สถานที่จัดงานคือ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์แดงสัญจร เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ ธันวาคม หกสาม ครับ มีค่ายหนึ่งมาแนะนำกันด้วยนะครับ เป็นค่ายฟรีมีโอกาสชิงทุนการศึกษาด้วย กับค่าย ที เอ็น ไอ World Class ครั้งที่ หก เปิดรับสมัครน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม หก หรือ ปวช สาม มีเกรดเฉลี่ยสะสมหรือว่า จี แพค อยู่ที่ สามจุดสองห้า ขึ้นไป ภายในค่ายก็มีกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกับสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น และทำความรู้จักกับคณะที่ตนสนใจ นอกจากนี้น้องๆจะมีโอกาสได้รับทุนการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีทุนให้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นกันทุกปี งานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่ มกราคม หกสิบสี่ ครับ เป็นแบบค้างคืน ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที เอ็น ไอ World Class รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ธันวาคม หกสิบสาม แล้วมาเจอกันที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ รู้จักสาขาเวชนิทัศน์คณะแพทยศาสตร์กันไหมครับ ถ้าใครยังสงสัยว่าคณะนี้เขาเรียนเกี่ยวกับอะไร จะชวนมาคำตอบกันที่ค่ายแนะแนวน้องผู้กันแพทย์ครั้งที่ สิบ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ค่ายที่จะทำให้เราได้รู้ว่าสาขาเวชนิทัศน์จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่ และมีรูปแบบการเรียนยังไง เกี่ยวข้องกับคณะแพทยศาสตร์ตรงไหน พร้อมตอบทุกคำถาม ค่ายนี้จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบสี่ เป็นค่ายแบบค้างคืน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ติวน้องผู้การแพทย์มข สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ธันวาคม หกสิบสาม แล้วกลับมาติดตามข่าวสารการศึกษากันได้ใหม่นะครับ ใน EdNews Update